สวัสดีครับ พบกับจุกน้อย Channel ช่องสัพเพเหระ อย่างไรช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคน รวมทั้งตัวผมเองด้วยนะครับ เป็นห่วงในเรื่องของน้ำทะเลหนุนสูง จากปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงตามธรรมชาติ ซึ่งเกิดเป็นประจำในช่วงฤดูแล้ง ทำให้น้ำประปาที่เราใช้ในการอุปโภคบริโภคนะครับ รวมถึงการนำน้ำประปามาใช้เลี้ยงปลาน้ำจืดสวยงามทั่วไปด้วยนะครับ ช่วงนี้จะมีรสชาติเค็มเป็นพิเศษ ซึ่งลิ้นของคนเราเนี่ยจะสามารถรับรู้ได้ นั่นก็คือมีค่าคลอไรด์หรือความเค็มเกินกว่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรนั่นเองครับ ผมคนหนึ่งนะครับที่ร้อนใจมากนะครับ ถึงกับต้องซื้อที่วัดคุณภาพน้ำ ค่า ที ดี เอส ค่า อี ซี ค่าความเค็มมาใช้กันเลยทีเดียวครับ พอน้องปลาทองที่บ้านของผมเนี่ย ผมเปลี่ยนน้ำให้เขาทุกวันนะครับ วันละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกอาทิตย์นะครับ จึงรีบเข้าไปกระทืบไลค์ให้เพจการประปานครหลวงถึง สาม ทีถ้วนด้วยกันครับ โดยที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องหน่วยวัดเป็น พี พี ที หรือว่า Part per thousand กันเลยนะครับ ว่ามันมีปริมาณเท่าไหร่ ต้องขอขอบคุณคุณหมอ และก็น้องรูปหล่อใจดีทั้งสองท่านนะครับ ที่มาช่วยแนะนำเรื่องค่า พี พี ที ผมถึงได้บางอ้อตาสว่างวาบขึ้นมาในทันทีครับ ผมสรุปเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา สำหรับค่า พี พี ที สูงสุดเนี่ยที่ปลาน้ำจืดนะครับปลาสวยงามทั่วไปนะครับ จะทนได้ก็คือ ห้า พี พี ที นั่นหมายความว่าอย่างไรครับ นั่นคือในน้ำหนึ่งลิตร จะมีเกลือละลายอยู่ได้ถึง ห้ากรัม นั่นเองครับ ง่ายๆเลย ทีนี้ก็ลองมาดูค่าคลอไรด์สูงสุดในเพจของการประปาเนี่ยว่าสูงสุดมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ลองดูที่กราฟสีแดงนะครับ ที่เกินกว่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อลิตรครับ ดูแล้วเนี่ยจะเห็นว่าค่าสูงสุดเนี่ยยังไม่ถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมเลย สมมุตินะครับ สมมุติว่าค่าสูงสุดของน้ำประปาในวันนี้นะครับ คือ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะครับ นั่นหมายความว่าอย่างไรครับ หมายความว่าน้ำหนึ่งลิตรมีค่าความเค็มอยู่ที่ หนึ่ง พี พี ที นั่นเองครับ และที่ว่าปลาน้ำจืดเนี่ยทนค่า พี พี ที ได้ถึง ห้า พี พี ที แน่นอนครับ ค่าความเค็มของน้ำประปาช่วงนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆต่อน้องปลาที่เราเลี้ยงไว้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนๆเนี่ยอย่าได้กังวลใจครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำน้องปลาได้อย่างสบายใจ ดีสิครับ ไม่ต้องเปลืองเกลือที่บ้านเพื่อนๆ แต่สำหรับการนำน้ำประปาช่วงนี้มาดื่มนะครับ สำหรับหมาแมว สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวเล็กๆนะครับ ลูกเล็กเด็กแดง ผู้เฒ่าผู้แก่ หรือผู้ป่วยโรคไต โรคหัวใจสะออน เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ควรงดนะครับ ไปซื้อน้ำดื่มขวดๆมาดื่มดีกว่า หรือจะใช้เครื่องกรองแบบ อาร์ โอ ก็พอช่วยได้บ้างนิดหน่อยครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยไม่ดื่มน้ำประปาครับ เอาไว้ล้างจุมุ อาบน้ำ แปรงฟัน ซักผ้า ล้างจานถูบ้านครับ งานประจำพ่อบ้านใจกล้าเท่านั้นเองครับ สบายใจกันหรือยังครับเพื่อนๆ สุดท้ายครับ ผมหวังว่าคลิปคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม จุกน้อย Channel ช่องสัพเพเหระ ขอบคุณครับ